Headshot.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Esc เก้าเก้าเจ็ด และตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile เรานะครับจะเล่นในโหมด Battle Royale นะครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ อันนี้ล็อกอินผ่าน Garena นะฮะ โอเค ตาง่วงนอนเหรอวะ เราจะเล่นในส่วนของนินจา โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราเปิดสี่คนหรือเปล่าครับ ทำไมเราอยู่คนเดียวเอ่ย กราฟิกถือว่าสวยมากเลยนะครับ หลังจากที่เล่นล่าสุด
Time for the mission. Get ready.
เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า คน ลงฟาร์มดีกว่าเนาะ ปีนหน้าต่างได้ป่ะ อ่า ปีนได้ ตอนแรกเขาไม่มั่นใจว่ามันจะปีนหน้าต่างได้ไหม โอ้โห
First blood.
ได้เวลาโชว์ตำนาน sniper แล้ว ถือว่าทำออกมา พัฒนามาเรื่อยๆก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะ บ้านนู้นป่ะเมื่อกี้ เหมือนเห็นตัวหนึ่ง ตรงนู้นไกลๆเลย ครับ
The revived flight will arrive in one minute.
ดูก่อน ได้เวลาโชว์ตำนาน sniper แล้ว
Headshot.
ยิงกับใครครับ ยิงกับใครอ่ะ
Chip terminal is almost ready.
เอ เค อู้ โอ้โห ตัวเดียวเราเล่นหมดแม็กเลยอะ สวย คุณใช้ท้ายยี่สิบห้าสังหารกรีธา คนเหี้ยเลยสุดยอดเลย อันนี้คือ AirDrop หรือเปล่าใช่ไหม จำไม่ค่อยได้อะ ห้าสิบห้าสิบนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ AirDrop หรือเปล่า
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
แตก ไม่แตกว่ะ ไม่ใช่ครับมัน
Skill chip ready for upgrade.
อ๋อมันคืออัปเกรด คาเตียงยิงปลาเค็ม <laughs> เฮ้ย ไอ้คาเตียงนี่โหดเอาเรื่องเลยเนี่ย อ๋อสไลด์แค่นี้อย่าสไลด์เลย
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
คาเตียงร่วง เราใส่เกราะก่อน จริงๆถ้าได้สโคปแบบ โหดๆนี่แจ่มมากเลยนะ อันนี้น่าจะเป็น AirDrop นะครับ อืม
Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
อะไรเอ่ย ยิงลมคมจัด เออ สไปเดอร์แมนหรือ ไงวะ
The revived flight will arrive in one minute.
เออดีมามามาไม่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 ดีไม่ดี ไม่ดีละสไปเดอร์แมน มาเด เอ้า อืม เมื่อไหร่กันหมดว่าศัตรู
Airdrop has been delivered.
เอดอฟ
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ย ได้ยินเสียง อะไรเนี่ย
The safe zone is collapsing.
เหลือสิบเก้าคนเลยเหรอวะ วงแค่เนี้ย
The revived flight will arrive in one minute.
ทหารที่ดีต้องไม่เป็นเป้านิ่งของศัตรู โอ้ยเฮ้ย อืม เป้านิ่งเหรอฮะ โอ้ยวงขยับ
The last revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอาเอออะไรอ่ะ โอ้ยเฮียบเพียบเลย โอ้โห ขอโทษทันไหมเนี่ย
Chip terminal is
ก็ไม่ทันละ โอ้โหสุดนี้ไม่ทัน ละ
down to the last five teams.
ทำไมจะเยอะขนาดนี้นะ
The safe zone is collapsing.
ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปออกมานะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ได้เข้ามารับชมในวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ